สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชุมเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือพายพยัคฆ์สสมหมายนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเกล็ดแก้วศักดิ์อินเตอร์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสุดสาครปอเพชรไข่แก้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สอง สี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับและสำหรับผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของเสี่ยชายสุโขทัยพัชนินมีจันทร์นะครับพร้อมทีมงานทำหน้าที่โปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้ครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นการชิงอันดับสามนะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้านะครับคนชนะก็จะคว้าอันดับสามไปครองนะครับส่วนคนแพ้ก็จะคว้าอันดับสี่ไปครองนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรปริศ ที บี เอ็ม ยิมนะครับหรือว่าลูกพลมิตรหรือว่า เอ็ม ยุเดนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับหรือว่าพักยกเจ็ดเจ็ดหรือว่าตองพัทลุงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรปวริศนี่ มาใช้สิทธิ์เป็นจากตัวสำรองนะครับมาเข้าชิงอันดับสามนะครับเดิมทีคู่ชิงอันดับสามนะครับจะเป็นทางด้านรักชุมพรพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับจะชิงกับเพชรแสนคมนะครับแต่ว่าล่าสุดรักชุมพรนี่ถอนไปนะครับทางด้านเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมจึงใช้สิทธิ์จากตัวสำรองมาเสียบแทนนะครับมาชิงอันดับสามนะครับแต่ว่าเดิมทีรายการของทางด้านเพชรปวริศก็จะมีรายการชกในเสาร์นี้อยู่แล้วนะครับโดยจะชกเป็นคู่เอกกับทางด้านเพชรจักรจันทร์ชชห้าพยัคฆ์นะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับแต่ว่าทางด้านเพชรจักรยันเพชรจักรจันทร์นะครับถูกดึงไปชกในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับในการชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์กับทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกระดีนะครับทางด้านเพชรปวริศฉะนั้นเรื่องการฟิตซ้อมการเตรียมตัวของทางด้านเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมถือว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเพราะว่าเดิมมีรายการชกในสัปดาห์นี้กับเพชรจักรจันทร์อยู่แล้วนะครับ เพชรปวริศนะครับก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย สิบเก้า ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับมีเสี่ยตั้มกิรติเจริญลาภนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับสูงยาวเปิดเกมคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันเลยนะครับ สามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะคะแนนนรินเดชไหทองคำนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านลักชุมพรพักยกหนึ่งหนึ่งแปดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สองนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็ตกรอบมวยรอบท็อปวันครั้งที่ห้าไปนะครับเนื่องจากว่าแต้มคะแนนตามอันดับสองไม่ทันนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับถือว่าดวงดีนะครับได้ใช้สิทธิ์ตัดตัวสำรองมาเข้าเสียบชิงอันดับสามนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของนักมวยเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬวัย ยี่สิบสาม ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งขวาแรงนะครับดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนคมก็มีแพ้คะแนนพายพยัคฆ์สสมหมายนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแต่ว่าวันนั้นชนะบายผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับวันนั้นชกกับเพชรจักรจันทร์นอกรอบนะครับแล้วก็แพ้เพชรจักรจันทร์ไปนะครับ แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศในเป็นอันดับสองนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับก็ไปตัดเชือกกับทางด้านเจ้าอินทรีนะครับแพ้คะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับก็เลยได้แค่ชิงอันดับสามในวันนี้นะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ คู่นี้ความสูงความยาวเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรปวริศนะครับตกรอบไปแล้วก็จริงแล้วก็โชคดีได้กลับคืนสู่มวยรอบอีกครั้งในการชิงอันดับสามฟอร์มดูดีกว่านะครับแล้ววันนี้ดูว่าความสูงความยาวก็ดูได้เปรียบนิดๆด้วยนะครับสูงกว่ายาวกว่านิดๆนะครับวันนี้น่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับบวกเข่าในที่ดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับจังหวะฝีมือทางด้านวงนอกนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมนะครับจังหวะฝีมืออาวุธดูรวดเร็วนะครับแต่พอประกบวงใน ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมนะครับสูงกว่ายาวกว่านิดๆนะครับเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับฟอร์มก็ดูดีกว่าด้วยวันนี้น่าจะบดเบียดนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับแล้วก็คว้าอันดับสามมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้ามาครองได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนี่เป็นการชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้านะครับคนชนะก็จะคว้าอันดับหนึ่งไปครองนะครับพร้อมกับเงินรางวัล หกแสน บาทนะครับส่วนคนแพ้ก็จะคว้าอันดับสองไปครองนะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือพายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับหรือว่าเอนนี่มวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับหรือว่าพญาอินทรีธนพัฒน์คาไม้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพายพยัคฆ์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับมีคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นดูแลนะครับมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านฝ่ายแดงพายพยัคฆ์นะครับเป็นมวยซ้ายเข่าอาชีพสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าล็อกรัดตีเหนียวยัดไส้แรงนะครับบู๊ดุดันฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงพายพยัคฆ์ชกมวยรอบเป็นหนึ่งเดียวที่ชกมวยรอบท็อปวันครั้งนี้แล้วก็ชนะรวดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศในวันนี้เลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงพายพยัคฆ์นะครับก็มีชนะคะแนนเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะน็อกยกที่สามนะครับโลโบคอปและโกยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็เดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศนะครับในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับ แล้วก็มาตัดเชือกรอบสี่คนสุดท้ายกับทางด้านรักชุมพรพักยก หนึ่งหนึ่งแปดนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะคะแนนทางด้านรักชุมพรพักยกหนึ่งหนึ่งแปดมาได้นะครับแล้วก็เดินหน้ามาถึงรอบชิงในวันนี้นะครับรอบแรกนะครับอีกนัดหนึ่งที่ชกก็ชนะคะแนนธีรพลบำรุงสิทธิ์ไว้นะครับเรียกได้ว่าชกมวยรอบสี่ไฟท์ในครั้งนี้นะครับชนะรวดทั้งสี่ไฟท์ชนะรวดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นเพียงหนึ่งเดียวด้วยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมใจเทศรุ่งเรืองนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีโกเกียรติสมเกียรติเลียงประสิทธิ์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาประเภทเตี้ยสั้นบู๊เปิดเกมนะครับเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับหลังๆนะครับจะมีหมัดศอกเข้ามาเสริมนะครับทำให้อาวุธดูมีอานุภาพยิ่งขึ้นแล้วก็ดูฟอร์มดีวันดีคืนเป็นลำดับเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สี่นรินทร์เดชหายทองคำที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับก็ชนะน็อกยกที่สองเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็เดินหน้าเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับ ล่าสุดนะครับตัดเชือกนะครับรอบสี่คนสุดท้ายก็สามารถเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็เดินหน้าเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับรอบแรกของในนัดแรกของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าอินทรีนะครับวันนั้นไป พลาดท่าแพ้คะแนนให้กับรักชุมพรพักยกหนึ่งหนึ่งแปดมานะครับหลังจากนั้นก็ชนะรวดมาตลอดเลยนะครับยันรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกับทางด้านพายพยัคฆ์สสมหมายนะครับซึ่งความสูงความยาวในวันนี้ต้องบอกว่าต่างกันสิบกว่าเซนเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับแต่ว่าถ้าชื่อมวยกระดูกมวยอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางบูเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับแต่ถ้าพูดถึงความสูงความยาวฟอร์มสดร่างกายดีก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพายพยัคฆ์สสมหมายนะครับวันนี้ดูสูงกว่าลอยกว่าเป็นสิบเซนเลยนะครับสิบกว่าเซนก็ว่าได้นะครับทางด้านฝ่ายแดงพายพยัคฆ์สสมหมายได้เปรียบสรีระส่วนสูงแต่ทางแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าอินทรีนี้ต้องบอกว่าต้นๆอันตรายมากเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ไปถึงสองไฟเลยนะครับถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ต้นๆอันตรายนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับพายพยัคฆ์สสมหมายนะครับดูว่าสูงกว่ายาวกว่านะครับเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับแทงแหลมแทงเจ็บแทงลึกนะครับดูว่าถ้าต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนปลายๆน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับเข่าในแทงแหลมแทงเจ็บแทงลึกมากกว่านะครับบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับพร้อมกับคว้า แชมป์มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้าพร้อมกับเงินรางวัล หกแสน บาทไปครองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพายพยัคฆ์สสมหมายนะครับจะน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านรุ่นพี่อย่างเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพายพยัคฆ์สสมหมายครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นะครับหรือว่าฟ้างามยอดมวยพลรัตน์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติมังกรนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวัย ยี่สิบสอง ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับปทุมธานีมีเสี่ยชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องตีนหน้าแรงดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีรุนแรงนะครับหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆน่าจะไปเดินสายชกเวทีภูธรนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงชาติมังกรนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่สามโอท็อปเอนนี่มวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ปลายปีหกห้านะครับปลายปีหกห้านะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปแพ้น็อกยกที่สองนะครับเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองที่เวทีราชดำเนินหนึ่ง สิบเอ็ดมกราคมปีหกหกนะครับก็ต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงเลยนะครับข่าวว่าไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรอีกสองไฟนะครับไฟแรกก็เสมอกับลุง ตะวันนะครับวินอุบลที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ว่าอีกไฟหนึ่งนะครับชนะน็อกคู่ต่อสู้มานะครับแต่ว่าค้นหาข้อมูลไม่ได้นะครับรู้แต่ว่าชนะน็อกคู่ต่อสู้มานะครับสองไฟหลังสุดก็ไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับเวทีเมืองกรุงนี่เรื้อไปประมาณประมาณเจ็ด หกถึงเจ็ด เดือนนะครับเพราะว่าชกไว้ไฟสุดท้ายที่เวทีเมืองกรุงก็มกรา มกราคมนะครับปีหกหกต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับไฟนี้ก็ถือว่ากลับมาเยือนเวทีเมืองกรุงอีกครั้งนะครับในรอบ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับแต่ว่ากระดูกมวยชื่อมวยดูดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบสรีระส่วนสูงนะครับหน้าเสือบรรยากาศก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเกตแก้วนี่เป็นนักชกจากจังหวัดระนองวัย สิบแปด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ศักดิ์อินเตอร์นะครับที่จังหวัดระนองนะครับมีเสี่ยศักดิ์อินเตอร์นะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวาคอล็อกลัดตีเหนียวนะครับไล่แขนฟันศอกรุนแรงฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่าห้าไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเกตแก้วนะครับชนะรวดทั้งห้าไฟต์แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นการชนะน็อกทั้งสิ้นเลยนะครับก็ดูว่าฟอร์มสดร่างกายดีนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูเป็นรองนะครับหน้าเสือบรรยากาศก็ดูเป็นรองด้วยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สามนะครับจอมพลสพญาเสือนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะน็อกยกที่สามนะครับเพชรวันโชคสสุวพัฒน์นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สี่เพชรบุญมีลูกบุญมีที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟต์แล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นเลยนะครับก็ถือว่านักมวยฟอร์มสดอาวุธรุนแรงนะครับโดยเฉพาะเข่าหมัดแล้วก็ศอกออกได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับคู่ที่ชื่อมวยกระดูกมวยได้อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับชาติพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์นะครับชกมวยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบไฟนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเกตแก้วนี่ชกมวยมาน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินสามสิบไฟเท่านั้นเองนะครับก็ดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาติมังกรจะดูมาก่อนนะครับแล้วก็บรรยากาศหน้าเสือก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้นะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดวันนี้ได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงชาติมังกรนี่เรือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไป หกถึงเจ็ด เดือนเลยนะครับวันนี้กลับมาเยือนเวทีเมืองกรุงเป็นไฟแรกด้วยนะครับผมดูว่าสภาพร่างกายดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับชื่อมวยกระดูกมวยมาทีหลัง สภาพแวดล้อมต่างๆบรรยากาศบนเวทีก็ดูเป็นรองนะครับแต่ได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงแล้วก็ได้เปรียบร่างกายนะครับฟอร์มสดกว่าด้วยห้าไฟหลังสุดชนะรวดเลยนะครับการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรมังกรชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเกล็ดแก้วศักดิ์อินเตอร์ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่เป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสุดสาครปอเพชรไข่แก้วนะครับหรือว่ายอดเหนือดวงปอเพชรไข่แก้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสุดสาครนี่เป็นนักชกจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัยสิบห้าปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วนะครับมีคุณถาวรคำสินนะครับเป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็มีชนะคะแนนสอนธนงนะครับ ลูกพงสิงห์นะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในศึกกอซอยตันนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครที่เวทีรังสิตล่าสุดนี้แพ้คะแนนปราบไพรินสอสว่างยิมที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อมานะครับไม่ใช่นักมวยใหม่แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าทางด้านสุดสาครนี่ชื่อมวยกระดูกมวยไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าเคยปะทะกับยอดเพชรโทยอดเพชรเอกนะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนเคยปะทะมาแล้วนะครับชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงไม่ธรรมดานะครับวันนี้เพชรพยัคฆ์นี่ดูว่าน่าจะกระดูกมวยไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าเอานักมวยใหม่ๆมาขึ้นรายการกับทางด้านสุดสาครน่าจะไม่น่าจะผ่านทางด้านสุดสาครได้นะครับก็เลยมองว่าเพชรพยัคฆ์น่าจะนักมวยชื่อมวยก็กระดูกมวยไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อมานะครับเพราะว่าค้นข้อมูลทางด้านเพชรพยัคฆ์แล้วไม่ปรากฏข้อมูลนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับทางด้านเพชรพยัคฆ์น่าจะเปลี่ยนชื่อมาแล้วก็หาข้อมูลทางด้านเพชรพยัคฆ์ไม่เจอนะครับหาข้อมูลชื่อเก่าก็ไม่เจอนะครับถ้าหาข้อมูลชื่อเก่าเจอก็น่าจะเอามาอัปเดตข้อมูลให้กับแฟนมวยได้อีกครั้งนึงนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องขออภัยแฟนมวยนะครับทางด้านเพชรพยัคฆ์ไม่มีข้อมูลนะครับแต่รู้ว่าฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ปทุมธานีมีเศรษฐชัยสุโขทัยซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้เป็นผู้จัดการนะครับก็ดูว่า บรรยากาศ บนเวทีของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ไม่ธรรมดาหน้าเสือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะดูดีกว่านะครับแต่ก็ต้องขออภัยแฟนมวยที่ข้อมูลไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงไม่กล้านำมานำเสนอกับพี่น้องแฟนมวยนะครับคู่นี้ขออนุญาตติดไว้ก่อนนะครับแล้ววันชกจะมาอัปเดตข้อมูลมวยนะครับฟอร์มมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินให้แฟนมวยได้รับทราบกันอีกครั้งนึงครับวันนี้ขอ ขออภัยนะครับแล้วก็ขอข้ามคู่นี้ไปก่อนครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการชิงอันดับสามนะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้านะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรโปริส ที บี เอ็ม ยิมนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นการชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้าก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับสูงกว่ายาวกว่าเยอะเลยนะครับและคู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเกล็ดแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับฟอร์มสดร่างกายดีชกต่อเนื่องได้สูงได้ลอยกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงชาติมังกรนะครับกระดูกดีแต่ว่าเรือเวทีเมืองกรุงไปนานนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่ที่สามเกล็ดแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับส่วนคู่ที่สี่ขออนุญาตติดไว้ก่อนนะครับแล้ววันชกจะมาอัปเดตข้อมูลมวย รวมไปถึง ข้อ ฟอร์มมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินให้แฟนมวยได้รับทราบกันอีกครั้งนึงขอขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ